สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการตัดผมทรงตำรวจทหารนะคะ มีลูกค้ามาอุดหนุนที่บ้านค่ะ ไม่ได้เปิดร้านเป็นสัดส่วนแต่ก็ตัดตรงบันไดบ้านนั่นแหละค่ะ ราคากันเอง เพียงหัวละ 50 บาทค่ะ ผมของลูกค้าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะทำให้ตัดง่าย เราก็ไถไปเรื่อยๆ ทางท้ายทอยก่อนนะคะ ค่อยๆไถขึ้นไปมือต้องนิ่งค่ะ เมื่อครั้งตอนที่เป็นนักเรียนเรียนเสริมสวย อาจารย์บังคับให้ไถขวดน้ำจนกระทั่งมั่นใจว่าเรามือนิ่ง อาจารย์ถึงจะให้ทดลองตัดให้ลูกค้านะคะ เฉพาะชั่วโมงที่ให้ไถขวดประมาณ 2 เดือนค่ะ อาจารย์ต้องการให้นักเรียนทุกคนมือนิ่ง มือไม่เคลื่อนแบบตกใจเวลาไปจับปัตเตอร์เลียนตัดผมจริงๆค่ะ เมื่อเราได้ตัดหลายๆหัวแล้วเราก็จะมีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี้เป็นทรงง่ายๆ ใครๆก็หัดทำได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้จะมีที่รองปัตเตอร์เลียนขาย สามารถเอามาลองได้ว่าอยากได้ผมสั้นผมยาวระดับไหน ตัดแต่งทรงผมไปรอบๆหัวก่อนนะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราถึงถอดฐานปัตเตอร์เลียนออกค่ะ ตอนนี้เราเก็บขอบแล้วนะคะ เก็บขอบข้างล่าง ตั้งแต่ท้ายทอย อ้อมไปที่ข้างหู แต่ละข้าง เช็คความเรียบร้อยของทรงผมก่อนค่ะ การเก็บขอบผมและจอนหูข้างหน้า เราไม่ใช้ฐานรองปัตเตอร์เลียนนะคะ ใช้หน้าปัตเตอร์เลียนโดยตรงเลยค่ะ หากใครไม่ชำนาญก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุทำปัตเตอร์เลียนปักเข้าหัวลูกค้าได้นะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหญิงมอสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะทรงผมใหม่ของลูกค้า ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ